こんにちは。
ห้า ข้อดีรถยอดนิยมกับ Toyota Corolla Altis Hybrid หนึ่ง ขีดสุดของความประหยัด ไม่ว่าน้ำมันจะขึ้นแค่ไหนก็หายห่วงกับ All New Corolla Altis ประหยัดน้ำมันได้ถึง ยี่สิบสามจุดสาม กิโลเมตรต่อลิตร ด้วยแบตเตอรี่ไฮบริดเจเนอเรชันที่ สี่ มาพร้อมพลังขับเคลื่อนอย่างเต็มประสิทธิภาพที่เหนืออัตรามากยิ่งขึ้น สอง เครื่องยนต์เงียบมาก เมื่อระบบไฮบริดทำงาน ข้อดีในขณะขับรถ ภายในห้องโดยสารจะไม่มีเสียงรบกวน ทำให้การเดินทางสนุกทุกช่วงเวลา สาม เพิ่มเซนส์ความปลอดภัยกับเทคโนโลยี Toyota Safety Sense ให้คุณเดินทางได้อย่างมั่นใจด้วยระบบ All New Speed Radar Cruise Control ที่คอยควบคุมและปรับระดับความเร็วได้ถึง ศูนย์ กิโลเมตรต่อชั่วโมง เพื่อความปลอดภัยขั้นสูงในทุกการเดินทางของคุณ สี่ อุปกรณ์อำนวยความสะดวกอย่างครบครันภายในห้องโดยสาร ไม่ว่าจะเป็นแท่นชาร์จมือถือแบบไร้สาย ทำให้คุณไม่พลาดทุกการเชื่อมต่อตลอดการขับขี่ และล้ำนำสมัยด้วยเทคโนโลยี Apple CarPlay สามารถรับสายโทรศัพท์ ฟังเพลง ผ่านหน้าจอทัชสกรีน และยังนำทางผ่านแอปพลิเคชัน Google Map ได้อย่างแม่นยำอีกด้วย
ศรีนครินทร์ Yes เจอมากเลยค่ะ
ห้า คุ้มแบบไม่มีเงื่อนไขใดๆ รับไปเลย รับประกันคุณภาพรถวารันตี ห้า ปี หรือ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลเมตร และยังไม่พอ ฟรีค่าแรงเช็คระยะ ห้า ปี หรือ หนึ่งแสน กิโล
คุ้มค่าคุ้มราคากับรถยอดนิยมคนไทย Toyota Corolla Altis Hybrid ต้องยกให้คันนี้เลยค่ะ
สนใจติดต่อ Toyota Barawinsor ศูนย์ สอง ศูนย์ เก้า ห้า สาม สอง สอง สอง